บ้านล่างพี่เนี่ย เล่นสนุกดีกว่าทุกคนเนี่ย ไปเดินหาคนยิงก่อน ไม่มีคนเลย เมื่อวานพี่เล่นกับพี่เจยันกี่โมงวะตี 4กว่า
ตี 5ไหมถ้าเล่นกับพี่เจนี่
ประมาณ
ต้องแบบประมาณนั้นอยู่แล้วอะไปไกลกว่านั้นอีกนะถ้าเราต่ออะ
ไม่พี่เจไม่ต่อเมื่อวาน
จบแล้ว
มาร์กเหลืองนี่เราลง
ฮัลโหลครับ
Watch out!
นะ
คนพี่
ตรงไหน
ปะมาร์คส้มผมได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยหน้าพี่ หมู่บ้านนี้ ตายหมดเลยบอทมั้ง
ไหนวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ใช่ด้วยปืนนี้เลยใช่เลย อุ้ยอยากโดนเลสโซนอุ้ย
ปืนเนี้ยพกดีพีอะขี้โกงเพราะระยะทางมันไม่ได้ไกล
ไปนอนก่อนนะพี่โก้ฝันดีค้าบ
พี่
ฝันดีครับ เฮ้ยมีคน ยิงเพื่อนเราอยู่
Watch out!
ตรงเบอร์ 4
พรุ่งนี้มีสอบแคลอวยพรให้หนูหน่อยค่ะพี่โก้
จุดๆนะครับขอให้สอบได้นะครับ สอบได้เก็บ A เลย
ด่านนี้ชิลจริง
คนไปไหนไม่รู้อะ เขาเจอละคนหนึ่ง
เจอละคน
หน้าพี่เลย นี่อยู่นี้เก่งตรงมาร์คเหลือง เลยละอยู่ขวามือเอง เพื่อนมันไม่รู้อยู่ไหนนะ ตายเลยตายเลย อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนมัน
ขับเลยครับเบอร์สี่ขับเลยครับ รับเบอร์สามไปด้วยครับ
ร้างห้องไหมครับคอควายนอหนู100
Enemies ahead!
สร้างห้องไหมไม่น่าสร้างครับ ให้น้ำมันหมด ขอบคุณ100ดวงด้วยนะครับจากคุณมิววดีเหรอครับ ขอบคุณนะครับ กอต้านะใครเล่นเปล่าปืนโกง นี่หมู่บ้านนี้มีคน
Watch out!
อยู่เนี่ยไอ้ market อะ ขวามีตัวหนึ่ง
อยู่ไหนกับพี่
เนี่ยอยู่บ้านล่างพี่เนี่ย ตายตายตาย
ร้อย อุ้ยอุ้ยใครตลกอ่ะ
ไหนวะ ใช่มันเป็นปืนโกงที่เอาไว้ยิงทีละนัด ไม่เห็นนะเก่ง
หน้าผมเลยพี่เต็มเลย
กำลังวิ่งไปครับ
หลังหินนะพี่
ที่ไหน
เนี่ยหน้าหลังหินหน้าผม
หมดยัง
ที่
ยัง
ไม่เห็นนะครับที่เหลือผมเห็นได้ยินเสียงแค่เนี้ยที่เนี่ยมาละ
ไหนวะ
เหลือตัวท้าย
เข้าวงก่อน ระวังหมู่บ้านขวานะ ยังอยู่ยังอยู่
มันน่าจะอยู่นอกวง
หมดปะ
หมดพี่หมดเกือบตาย
I'm really sorry.
โอ้เบอร์ซี่
Marked a location.
อันนี้น่าจะตัวท้ายที่หายไป ที่ยิง
หาอยู่ไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ยขอที่
อ้าวมันเดินไปแล้วเหรอพี่
ใช่ไวจัด ไปไป
จริงด้วยไวจริง โอ้ยวง วงแรงด้วย วงมาแล้ว
เบอร์สามเล่นเก่งจังเลยครับ มีแฟนยังครับ
ได้ตัวเดียวเองพี่โก้
อ่ะเหรอ
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวพี่วิ่งลงไปให้ ตามหลังพี่แล้วจะปลอดภัย
มีรถตรงเนี้ยพี่
I got supplies.
โอ้เจ็บมากเจ็บมาก รอดแล้ว
ชุบได้ปะ
รอดแล้ว ได้ครับ
โอเคเพื่อนชุบละเดี๋ยวพี่เอง
มามาเดี๋ยวพี่ชุบน้องเก่งให้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
อยากโดนชุบจังครับ
ก็น้องเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขับให้ โอ้โหสุดจริงครับเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรเลย
พี่ว่า ตานี้มาแล้ววะเดี๋ยวไปกดแรง หลังจากแห้งมาหลายตา มันมีพลังบางอย่าง พี่ยิงหนูคนจริงก่อน <laughs> ยิงตอนไหนอ่ะ